สวัสดีครับ สวนอินทผลัมตองเก้าคุณสุเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาแยกต้นอินทผลัมนะครับ อันนี้เป็นอเมดาฮาหนึ่งสองหกนะครับ ต้นแฝดนะครับ อันนี้รากเต็มเลยนะครับ ก็คือเราจะทำการเคาะขอบนะครับ หาอุปกรณ์อะไรมาเคาะก็ได้ครับ อ่า เมื่อเคาะแล้วเนี่ยต้นเขาจะขึ้นมานะ มันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ปุ๊บเนี่ยต้นเขาจะหลุดจากกระบอกเรียบร้อยแล้วทำการดึง ขึ้นมาได้เลยนะฮะ นี่ฮะ ดึงขึ้นมาเลย รากเขาจะติดขึ้นมา สวยงามนะครับ จากนั้นเนี่ย เราจะใช้มือนะครับทำการขยี้นะครับ เช็คก่อนว่าต้นแฝดตัวเนี้ยเป็นแฝดแบบไหน อ่า อันนี้เป็นแฝดเทียมนะครับ แฝดเทียมก็คือมีสองต้นอยู่ในแคปซูลเดียวกันนะครับ แล้วถ้าทำการเอามือเนี่ย ฉีกนะครับ ฉีก ต้อง เราต้องขยี้บีบ บีบให้ดินเขาแตกออกจากกันหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ดึงได้เลยนะครับ เราจะดึง ออกมานะครับ อ่า เนี่ยครับ ดึง ดึง จะมีคนช่วยขยี้ตรงนี้นิดนึงที่มันมันพันกันอยู่นะครับ อ่า เนี่ยฮะ ตอนนี้พันกันอยู่ เราก็ใช้มือกัน ขยี้ขยี้หน่อยนะฮะ ถ้าเขาจะติดออกมานะฮะ แป๊บหนึ่ง อ่า เนี่ยฮะ ค่อนข้างที่จะ ไม่ช้ำนะครับ นี่นะครับ ออกมาก็คือเราก็เอาไปลงกระบอกได้เลย ครับ อันนี้นะ เราก็ใช้แคปซูล ดันลงไปให้ลึกที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ารากเขาเยอะนะฮะ กดลงไปให้ลึกมากๆหน่อยนะฮะ แล้วก็หย่อนได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะใช้อีกคนหนึ่งนะครับ จับต้นไว้นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งดัน ใช้มือนะครับ ดันดินให้วิ่งเข้าหากลางนะครับ เราจะไม่ใช้เอาดินเทลงไปตรงกลางนะครับ เราจะใช้เอามือดันดินเข้าไปนะครับ โอเค แล้วเราก็เติมดิน เติมดินนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ในการ แยกต้นแฝดนะครับ ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยกับต้นไม้นะฮะ ก็คือบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับ ทางสวนคิดว่าดีกว่ากับล้างรากนะครับ ล้างรากเนี่ยรากกระทบกระเทือนเยอะกว่า ครับ เราแยกสดเลย จะมีโอกาสปลอดภัยกว่านะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เอาแคปซูล ดันลงไปให้ลึกที่สุดนะฮะ อ่า เพื่อที่ว่ารากเขาเยอะครับ แล้วก็ให้ลึกกว่าแคปซูลก็ได้นะฮะ อ่า แล้วเราก็ทำการ เอารากครับใส่เข้าไป สังเกตว่า ระบบรากยังดีอยู่นะครับ ถ้าเราใช้วิธีแบบนี้ ในความเห็นของส่วนคือดีกว่าล้างรากนะครับ ต้นจะไม่ค่อยเสียหายนะครับ ฟื้นตัวเร็วนะครับ นี่ฮะ เอามือดันดินให้วิ่งเข้าหากลางนะครับ อืม แล้วก็เติมดินให้เต็มนะครับ
เอาตรงๆ
อืม ครับก็คนหนึ่งก็จับต้นให้ตรงนะครับ แล้วคืออ่าตั้งต้นให้ตรงนะครับต้นเขาจะได้โตอย่างสวยงามนะครับ ก็กดดิน ปะให้เรียบร้อย โอเคครับ ไม่ยากเลยนะครับ กระบอกหนึ่งก็ประมาณสักสามนาทีเสร็จนะครับ นี่ครับสองต้น โอเคครับสวัสดีครับ